ไปลูก
สวัสดีจากญี่ปุ่นค่ะ Mama สรุปค่ะ คลิปนี้นะคะก็เป็นวันที่เด็กหยุดกันนะคะ ก็เป็นวันหยุดของญี่ปุ่นนะคะ วันนี้ก็เลยพาเด็กๆออกมาข้างนอกค่ะ เด็กๆอยากกินซูชิกันนะคะป้าป๋าก็เลยจองนะคะซูชิมาจากในอินเทอร์เน็ตแล้วนะคะ แล้วก็จะมากินกันวันนี้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เรามากันไวนะคะ ก็เลยมาเล่นเกมก่อนค่ะ ก็มาเล่นเกมรอนะคะ
すごいやったーไหนうれしいทำไงเราうれしいเมื่อวานก็หลุดนั่นแหละเนี่ย นี่มาแล้วก่อนลูก เกมเป็นแต่นะ ตา เน่จุกันไหนไม่หลุดสิลูก かわいい何パパお金ちょうだい
กินซูชิแล้วค่ะ
วันนี้ก็มากินซูชิกันนะคะ จองมาจากที่บ้านแล้วนะคะ กว่าจะได้เข้ามานั่งกินก็ประมาณเกือบ2 โมงนะคะ อาเดอ อาเดอนะคะสุดแต่นะ ขอบคุณครับ
อันนี้นะคะก็เป็นขิงค่ะ เราสามารถเติมได้ไม่อั้นเลยนะคะ อร่อยมากๆค่ะ นี่ Mama อยากกินอันนี้นะคะ แต่วันที่ไปก็ไม่มีนะคะ หมดแล้วนะคะ เป็นอูนิค่ะ ตามร้านซูชินะคะ ก็จะเปลี่ยนเมนูไปเรื่อยๆนะคะ เป็นเมนูแนะนำนะคะ น่ากินมากๆนะคะ เด็กๆก็หิวกันมากๆเลยค่ะ
อันนี้จานสีแดงนะคะ 150 เยนนะคะปลาไหลค่ะ อุนางิค่ะ อันนี้เป็นกุ้งอะโวคาโดนะคะ แล้วก็ราดด้วยมายองเนสนะคะ อันนี้เป็นแซลมอนโตะอะโวคาโดนะคะ น่ากินหิวเหรอคะโออิชิโออิชิฮัลโหลอายาโออิชิ นิวโออิชิโออิชินะเนี่ย กำลังหิวเลยค่ะ ป้ามาดาจะไปเต้นไหน มาดาจะไปเต้นไหน ไปตาโอเค อันนี้เป็น ไข่ตุ๋น ไอ้ แม่ตาไปเลยเลยเลยค่ะไปเลยเลยค่ะ โออิชิ แม่ทำให้เป็นชิตะค่ะ อายะอุเอโฮชิเหรอโอเคคอนโดนะ จึ๊ง โอนาไกไป โอเคนั่นนี่โฮชินะ กันแล้วนะคะ กินของหวานกันนะคะ ล่อกันคนละ2ถ้วยค่ะ มาเลยจ้า
2023年。
อันนี้คือเป็นอาหารสำหรับ เวลาเราเกิดแผ่นดินไหวนะคะ ก็จะได้เก็บไว้ได้นานๆนะคะ น่ารักเชียวค่ะ เป็นขนมปัง แล้วก็พวกเป็นอาหารแห้งนะคะ
お好み焼き。
อ่ะโอโคโนมิยากิ
え、すごい。
อันนี้อะลูก อันนี้เก็บได้5 ปีเลยลูกนี่โกนเอง
でもカレー、カレー。え、これ
โกนเองเลยเลย これ、うん。อายะ見て。อันนี้อะไรご飯
うん、わかめご飯。
かゆわかめご飯。あれ何？
三、これ、卵。
卵焼き。
3 年大丈夫ね、キープ。
うん。あ、3年大丈夫。นี่これ5年、これ5年。面白いね。
面白いね。
これは何？うん。
これは何だ、鉄板焼き。
あ、鉄板焼き。
焼肉みたい。
うん、見てはい。これは焼きと、あれね、パタコ焼き。
たこ焼き。
อันนี้อะไรหนูเนี่ยคาจังนะคาจังหนู
うん。赤ちゃん、赤ちゃんおせんべい。
เซมเบ้หนูโมชิโร่เนี่ยเขาเรียกอะไรแบบซาบะ
サバ。
อันนี้เป็นอาหารสำหรับจีชินนะคะโมชิโร่เนี่ย
全部
จีชินหมดเลยลูกอันนี้ได้เนี่ยค่ะโอโคโนมิยากิโมชิโร่これ
うん。
อันนี้เป็นโอโคโนมิยากินะคะ
あ、お菓子もある。
いっぱいあるね。
チーズケーキ。あ、チーズケーキ、ガトーショコラ。チョコレートケーキ。
うん。うん。これはปังนะคะคนนี้เป็นปังนะคะ
パンね。
ปังนะคะ นี่เก็บได้นานๆเองมาผ่านนานเอง
これは、3年ぐらい。
สันเองนะ
あ、2年。
うん。これ見て、まあ、かわいい。
เสร็จแล้วนะคะ มาเดินที่ร้านซีเรียกันต่อค่ะ ช่วงนี้นะคะ ร้านซีเรียก็จะมีแต่ของพวกเป็นในช่วงเทศกาลฮาโลวีนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามีอะไรน่ารักน่ารักบ้างค่ะ มาเดินในร้าน100 เยนนี่นะคะ ก็เพลินมากๆนะคะ ได้ของกลับบ้านตลอดนะคะ ตรงนี้ก็เป็นพวกซาริโอค่ะ ก็เป็นพวกเมโลดี้นะคะ น่ารักน่ารักค่ะ อันนี้เป็นปัตตยานะคะ ลายเมโลดี้ค่ะ น่ารักทุกอย่างเลยค่ะ
อะไรเลยเนี่ย อ๋อ อ c เซสซอรี่作るらมาดูสิอ๋อฮัตตะแหน
ส่วนตรงนี้นะคะ ก็เป็นอุปกรณ์ทำสวนค่ะ ก็พวกกระถางต้นไม้นะคะ ดอกไม้ค่ะ จานรองกระถางนะคะ วันนี้ Mama ก็ซื้อของไป จัดครัวนิดหน่อยนะคะ อันนี้พี่ดิวก็ช่วยแม่นะคะ เก็บของใส่ถุงนะคะ
อันนี้มีลูกชายช่วยแล้ว
มาเดินดูเสื้อผ้าที่ H&M กันค่ะ ตอนนี้ก็ลดราคาเยอะมากๆนะคะ เพราะว่าใกล้จะเปลี่ยนฤดูแล้วค่ะ ก็เป็นลดราคาแบบเสื้อผ้าหน้าร้อนนะคะ นี่ค่ะของเด็กนะคะ ตัวละ 299 เยนค่ะ ก็ตัวละไม่ถึง 100 บาทนะคะ ถูกมากๆค่ะ
อันรู้จักเหรอเดี๋ยวแม่ดูก่อนนะ
เสื้อผ้า H&M นะคะ เสื้อผ้าของเด็กๆผู้หญิงเนี่ยน่ารักค่ะ อย่างตัวนี้นะคะก็ 199 เยนเองค่ะ ก็ประมาณ 60 บาทเองนะคะ Mama ก็ซื้อมาให้เด็กๆค่ะ นี่นะคะก็มีลายยูนิคอร์นนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ ที่เด็กๆชอบนะคะ
นี่ก็ตกคู่ประมาณ 600 บาท
วันนี้นะคะก็ได้เสื้อผ้าเด็กๆกลับบ้านนะคะ ราคาดีงามนะคะ ก่อนกลับนะคะ Mama ก็แวะมาซูเปอร์นะคะ ซื้อกับข้าวเข้าบ้านนะคะ ตอนนี้องุ่นไชมัสกัดนะคะ ก็วางขายในซูเปอร์เยอะมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะ Mama ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ